มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรุงไทยตอบแล้วนะคะ สาเหตุที่ปุ่มเราชนะไม่ขึ้น เราชนะไม่ขึ้นปุ่มในแอปเป๋าตัง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่หลายคนให้ความสนใจนะคะสำหรับการเปิดลงทะเบียน เราชนะเพื่อรับเงินเยียวยาโควิด -19 คนละ 3,500 บาท เป็นระยะเวลา 2 เดือนผ่านทางเว็บไซต์ www.เราชนะ .com นะคะ เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในช่วงสถานการณ์การแพร่กระจายของโควิด -19 ค่ะ โดยใช้งานผ่านทางแอปเป๋าตังนะคะ ต่อมาหลังจากที่ทางรัฐบาลได้ออกมาประกาศว่า คนที่ได้รับสิทธิ์เราชนะจะสามารถยืนยันตัวตน โดยจะมีปุ่มเราชนะในแอปเป๋าตังให้กดยืนยันสิทธิ์ผ่าน 6 ขั้นตอน ดังต่อไปนี้ค่ะ เข้าไปที่แอปเป๋าตังแล้วเข้าไปที่หน้า G Wallet นะคะ หลังจากนั้นกดปุ่มเราชนะที่ปรากฏบนหน้าจอค่ะ กดยอมรับเงื่อนไข กดเลือกจังหวัดที่อยู่ปัจจุบันนะคะ กดยืนยันจังหวัดที่อยู่ในปัจจุบัน เงินจะโอนเข้าให้ สามารถใช้สิทธิ์ได้เลยค่ะ ล่าสุดนะคะ หลังจากที่ทางรัฐบาลได้ออกมาประกาศว่าคนที่ได้รับสิทธิ์เราชนะ จะสามารถยืนยันตัวตน ผ่าน 6 ขั้นตอนได้นะคะ โดยจะมีปุ่มเราชนะในแอปเป๋าตังให้กดยืนยันสิทธิ์ กลับพบว่าคนที่ได้รับสิทธิ์เราชนะหลายคนได้เข้าไปเช็คในแอปเป๋าตังแต่กลับไม่พบปุ่มเราชนะค่ะ หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าโทรศัพท์ของตัวเองเสียไปแล้ว ไม่อยากจะดาวน์โหลดแอป แล้วมาสแกนหน้าใหม่อีกครั้ง ซึ่งในความเป็นจริงนั้นปุ่มเราชนะในแอปเป๋าตังยังไม่มานะคะ ทั้งนี้ทางธนาคารกรุงไทยเผยว่าจะมีการอัปเดตระบบในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2564 ซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นการอัปเดตระบบ เพื่อรองรับการทำธุรกรรมผ่านแอปเป๋าตังและมีความเป็นไปได้นะคะ ที่ปุ่มเราชนะอาจจะมาเร็วที่สุดวันที่ 13 กุมภาพันธ์ และอย่างช้าที่สุดในช่วงต้นสัปดาห์หน้า เพราะว่าทางเราชนะจะเริ่มโอนเงินงวดแรกวันที่ 18 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ธนาคารกรุงไทย เผยอีกว่าทางแอปเป๋าตังจะมีการอัปเดตเวอร์ชันถึงจะมีปุ่มเราชนะค่ะ ซึ่งหลังจากที่ปรากฏปุ่มเราชนะแล้ว จึงจะสามารถเข้าไปยืนยันตัวตนได้นะคะ ขอขอบคุณธนาคารกรุงไทย และขอขอบคุณสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ